ลมหายใจที่เคลื่อนผ่านนั่นคือการที่โบกโบย ทินกรอ่อนแสงโรยม่านราตรีก็คลี่คลุม ยังยาวอยู่วันวานพริบตาผ่านวัยสาวหนุ่ม แก่เฒ่าโรคเรารุ้มเกิดมาเปล่าก็เศร้าใจ จุดไฟให้แรงกล้าโถมศรัทธาสู่เส้นชัย ปีเดือนที่เคลื่อนไปก็ยิ่งเข้มยิ่งเต็มคน นะก็ขอถวายความเคารพกับพระเถรานุเถระในมณฑลพิธีแห่งนี้ แล้วก็ขอเจริญพรกับญาติโยมทุกท่าน ที่ได้มาในงานบำเพ็ญกุศลคุณพ่อฉ่องพูดเพราะ คืนสุดท้ายคืนนี้ นะก็ เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนา ที่ทางท่านเจ้าภาพโดยคุณโยม บานชื่นคุ้มกราคุณโยมวิเชียรคุ้มกรา ตลอดถึงญาติญาติได้ มี ส่วนที่เพิ่มเติมมาในงานบำเพ็ญกุศลเป็นกรณีพิเศษ ก็คือการที่ได้นิมนต์พระมา ให้ธรรมะนะกับญาติโยมแต่ละคืนแต่ละคืนทุกคืนเลยห้าคืน นี่คือสิ่งที่น่าอนุโมทนา เพราะว่าเป็นส่วนของการ เติมเต็มธรรมะ ให้กับญาติโยมทุกท่านก่อนที่พระสงฆ์จะสวดอนัตตลักขณสูตรหรือว่าวันก่อนๆคืนก่อนๆก็สวดอภิธรรม พระก็จะสวดเป็นภาษาบาลีว่ากุศลธรรมมาสิ่งนี้เป็นกุศล อกุศลธรรมมาสิ่งนี้ไม่ใช่กุศล อัพยากตาธรรมมาสิ่งนี้เป็นกลางกลาง ซึ่งบางทีเราก็ไม่รู้ว่าอะไรบ้างฉะนั้นเมื่อมีพระมาอธิบายเนี่ยเราก็จะเข้าใจ รายละเอียดมากขึ้นแล้วก็ ทำให้เกิดธรรมะสวรนิสงส์ เรียกว่าอานิสงส์การฟังธรรมก็คือการได้ฟังสิ่งใหม่วิจัยสิ่งเก่าบรรเทาความสงสัยทำความเห็นให้ตรง ทำให้เกิดปีตินั่นเองนั้นถ้าหากว่าเราเข้าใจธรรมะที่พระพูดอยู่ ในแต่ละคืนนี้นะ ได้บุญอยู่เจ้าภาพก็ได้บุญ นะแล้วบุญก็ก็อุทิศให้กับคุณพ่อจอมผู้เพราะ ให้เกิดแสงสว่างเกิดปัญญาเพราะว่าเมื่อเรามีปัญญาใช่ไหมเมื่อเรามีปัญญาเมื่อเรามีความเข้าใจเนี้ย แล้วก็ส่งความเข้าใจนี้ให้กับผู้วายชนไปสู่ภพที่สะอาด ไปสู่ภพที่สว่างไปสู่ภพที่ที่สงบจริงๆนั่นเอง ฉะนั้นก็นี่คือสิ่งที่น่าอนุโมทนา ฉะนั้นการที่ได้ การที่เรา ทางท่านเจ้าภาพได้ตั้งบำเพ็ญกุศลเนี่ย ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการที่ได้ประกาศ ความกตัญญูโยม นะ ซึ่งความกตัญญูนั้นก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ต้องรักษาไว้ในสังคมไทยเรา ให้อยู่ไป ชั่วนานเท่านาน เพราะว่า หลักของพุทธศาสนาเนี่ยพระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ชัดเจนเรื่องเกี่ยวกับความกตัญญูว่า ความกตัญญูนั้นเป็นภูมิของคนดีปุริสภูมิยังที่ทางกตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูนั้นเป็นพื้นฐานของคนดี ฉะนั้นถ้าหากว่าคนที่ มีความกตัญญูแล้วก็กตเวทีเรียกว่ามีพื้นฐานของคนดี นะเช่นว่าลูกที่มีความกตัญญูรู้คุณ บิดามารดาแล้วก็ตอบแทน นี่คือเป็นพื้นฐานของคนดี ฉะนั้น พื้นฐานเนี่ยเราต้อง ช่วยกันรักษาไว้ ให้ต่อไปถึงลูกถึงหลานของเรา เพราะว่าเหมือนกับเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไร เป็น เป็นน้ำที่คอยทำประสานให้เอ็ดอิฐหินปูนทรายอะไรก็แล้วแต่ประกอบขึ้นมาเป็นตึกหลังใหญ่ ให้ครอบครัวนี้มีความมั่นคง ให้มีความ เจริญ ฉะนั้นความกตัญญูเนี่ยแปลว่ารู้คุณ กตเวทีแปลว่าตอบแทนคุณ ซึ่งทั้งสองอย่างนี้ต้องมาด้วยกันก็คือ การที่กตัญญูรู้คุณ รู้คุณใครบ้างรู้คุณพ่อแม่ รู้คุณครูบาอาจารย์รู้คุณผู้ผู้มีพระคุณ แล้วก็กตเวทีคือตอบตอบแทน นะทีนี้การตอบแทนก็มีอยู่ ท่านบอกแบ่งไว้สามอย่างคือสักการะ สักการะคือการตอบแทนด้วยปัจจัยสี่ด้วยสิ่งที่เราจะไป อุปถัมภ์ดูแล ให้คนที่มีคุณนั้น ได้ แสดงออกถึงความว่าเรารับรู้แล้วก็ซาบซึ้งในคุณของท่านเหล่านั้น จะว่าการเลี้ยงดูด้วยข้าวปลาอาหารด้วยปัจจัยสี่อะไรก็แล้วแต่ก็คือส่วนของสักการะ อีกอย่างหนึ่งคือ ปักคันหะ ก็คือยกย่อง นะ ยกย่องพ่อแม่ของเรายกย่องครูบาอาจารย์ของเราโดยเฉพาะพ่อแม่ก่อน เป็นเบื้องต้นเราก็ยกย่องว่า พ่อแม่ของเรา อะไรดีอย่างไรอะไรก็แล้วแต่ซึ่งลูกลูกเองเนี่ยก็จะซาบซึ้งใน ในความเป็นพ่อเป็นแม่ที่อยู่ด้วยกันมาทั้งชีวิต แล้วก็ต้องมีปักคันหะ เพราะฉะนั้นคำว่าปักคันหะนี่คือการ การโฆษณา การโฆษณาคุณของพ่อของแม่คือการประกาศคือการบอกคนอื่นหรืออย่างน้อยก็คือว่า ไม่พูดให้พ่อแม่เจ็บใจเสียใจ นี่คือความหมายของปักคันหะ ประการที่สามก็คือสัมมานะ ก็คือ ประพฤติตามคำสอนของพ่อของแม่ สัมมานะนี่ก็สำคัญ บางทีพ่อแม่เนี่ยไม่ค่อยได้สอนลูกเท่าไหร่ ด้วยการที่ทำมาหากินบ้างอะไรบ้างพ่อแม่บางคนก็สอนลูกไม่เป็น อะไรประมาณนั้นแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย พอสอนขึ้นมาสักคำสองคำเนี่ยล้วนแต่อยู่ใน ความทรงจำอยู่ในจิตในใจของลูกเพราะว่าอะไรเพราะว่าพ่อเอ่อพ่อแม่ทำมาทั้งหมดเนี่ยคือลูกเห็น พอแม่สอนพ่อสอนคำไม่กี่คำเท่านั้น ก็จะอยู่ใน ใจของคนที่เป็นลูก เพราะฉะนั้น บางทีพ่อแม่อาจจะไม่ได้สอน บางทีก็ทำให้ดูอยู่ให้เห็นแล้วก็ เป็นพ่อเป็นแม่ให้ได้สัมผัสเพียงแค่นี้เอง บางทีไม่ได้สอนอะไรแต่ว่าลูกก็เห็นแล้วว่าพ่อแม่ทำอะไรทำอะไรทำอะไร นี่คือสิ่งที่ลูกจะต้องสัมมานะก็คือนำเอาคำสอนนี้ไปปฏิบัติ นะฉะนั้นเหล่านี้ทั้งสามประการไม่ว่าจะเป็นสักการะเอ่ยปักคันหะเอ่ยสัมมานะเอ่ยเนี่ย ควรที่จะ อยู่ใน ความที่เป็นลูก นะเพื่อที่จะ ทำให้ความกตัญญูกตเวทีนั้นได้เจริญงอกงามแล้วก็เป็นการ แสดงให้ลูกของลูกเห็นก็คือให้หลานเห็นว่าพ่อแม่ กตัญญูกตเวทีต่อ ปู่ย่าตายายอย่างไรเนี่ยเขาก็จะเห็นไปเรื่อยๆเลย นะเห็นไปเรื่อยๆตรงเนี้ยก็เป็นสิ่งสำคัญ ในยุคสังคมปัจจุบันเนี่ยเดี๋ยวนี้เราจะ เริ่มจางแล้วนะเริ่มจางเกี่ยวเรื่องของความกตัญญูอะไรต่างๆหลายๆอย่าง มีผู้รู้เขาได้กล่าวไว้โยมเขาบอกว่า ห้าสิบปีก่อนกับห้าสิบปีหลังเนี่ยแตกต่างกันเยอะ อาตมาเกิดพอศสองพันห้าร้อยสิบ นะใครที่เกิดอยู่ช่วงยุคอาตมาเนี่ยก็จะเห็นความแตกต่างอยู่ มาก ฉะนั้นความแตกต่างนี้ผู้รู้ท่านได้กล่าวไว้ว่าอย่างไรคือ ห้าสิบปีก่อนนั้น คนเนี่ย ไม่อยากมีลูกเอ้ยคนคนเนี่ยอยากมีลูก ห้าสิบปีก่อนนู้นนะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยห้าสิบปีให้หลังเดี๋ยวนี้คนกลัวการมีลูก เพราะว่าไม่มีเวลาอบรมเลี้ยงดูอะไรเงี้ยนี่คือห้าสิบปีหลัง หรือว่าห้าสิบปีก่อนนั้นผู้ชายตามจีบผู้หญิงอยู่ แต่ห้าสิบปีหลังนี้ผู้หญิงตามจีบผู้ชาย นะ หรือว่าไปดูสถิตินี่ผู้ชายน้อยลง เนี่ย แล้วห้าสิบปีก่อนนั้น แต่งงานเนี่ยแต่งงาน ยาก แล้วก็หย่า ยากด้วย บางทีอยู่ด้วยกันมามีลูกยี่สิบคนก็มี อยู่ด้วยกันมาเนี่ยทะเลาะกันก็มีแต่อยู่กันเนี่ยคือแต่งก็แต่งยากพอแต่งแล้วอยู่กันนาน แต่ห้าสิบปีให้หลังนี่แต่งงานง่าย แล้วก็หย่าง่าย นะ บางทีก็จะเห็นว่าพวกดาวลงดาราโอ้สวีทกันประมาณสักห้าหกปีหรือสองสามปีอ้าวเตียงหักซะละ เนี่ยอะไรประมาณนี้ นะมันมีเยอะที่ผู้รู้เขาได้กล่าวไว้ก็คือและอย่างก็คือว่า ห้าสิบปีก่อนนั้น ลูกจ้างจะต้องมองหน้าเจ้านายสีหน้าเจ้านายว่าชอบหรือไม่ชอบโมโหไม่ชอบใจไล่ออก แต่ปัจจุบันนี้โยม เฒ่าแก่ต้องมองหน้าลูกจ้าง ถ้ามันไม่พอใจขึ้นมามันทิ้งงานเฉยเลยอ่ะ มีอยู่ ต้องเอาใจลูกจ้าง หรือว่าห้าสิบปีก่อนนั้นนอนไม่ต้องปิดประตูหน้าต่างสบายๆแต่ห้าสิบปีให้หลังนี่เป็นยังไง แม้กลางวันนี่ไม่ล็อกกุญแจนี่ไม่ได้เลย นะหรือห้าสิบปีก่อนใครที่เก่งพิมพ์ดีดอาตมาก็ไปเรียนพิมพ์ดีดนะเดือนละสี่สิบบาท ที่สะพานจอมเกล้าใครที่เก่งพิมพ์ดีดเนี่ย เป็นทำงานแบงค์เนี่ยมั่นคง แต่ห้าสิบปีให้หลังเป็นยังไง ตอนนี้คนทำงานแบงค์เนี่ยไม่มั่นคงแล้ว นะขนาดคอลเซ็นเตอร์ยังล้วงเงินได้เป็นล้าน ทำงานแบงค์นะ เนี่ยมันไม่ปลอดภัยแต่ประเด็นที่อาตมาจะพูดคืออะไรสุดท้ายที่ท่านเขาพูดไว้เยอะนะสุดท้ายคือว่า ห้าสิบปีก่อนนั้นครอบครัวมีคนแก่มีพ่อแม่อยู่ในบ้านถือว่าเป็น มุกมณีล้ำค่า เพราะว่าคนแก่นั้นดูแลลูกดูแลหลานได้ มีเรื่องเก่าๆมาเล่าเยอะแยะนะแล้วก็ เอ่อเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวของพี่ของน้อง ให้อยู่ด้วยกันอย่างกลมเกลียว บางทีมีทริคของการทำงานการทำอาหารอะไรต่างๆนะทำให้ เราได้เรียนรู้อะไรต่างๆมากมายอยู่แม้กระทั่งอาตมาตอนเป็นเด็กเนี่ย เคยเห็นไหมโยมที่เอา ต้นแห้วหมูหญ้าแห้วหมูมาทำไปที่ตัก ดักตั๊กแตนเนี่ย เขาก็สอนทำที่ตักตั๊กแตนถามว่าเคยดักได้ไหมอาตมาก็ทำได้นะแล้วไปวางไว้ตามป่า ว่าพรุ่งนี้ไปกู้ว่าจะดักดักตั๊กแตนได้ไม่มีโยมแต่ว่าเราก็มีความสุขกับการเล่นอย่างนั้นเอาต้นแห้วหมูเนี่ยมาถัก เป็นแล้วนะเหมือนกับเป็นไทรอะไรประมาณนั้น นะเพราะฉะนั้นคนแก่ในบ้านเนี่ยสมัยก่อนห้าสิบปีก่อนนั้นเป็นของมีค่าเป็นมุกมณีที่ล้ำค่า แต่ปัจจุบันนี้โยมเป็นภาระ ตอนนี้คนแก่อยู่ในบ้านเนี่ยเป็นภาระ หมายถึงว่าคนทั่วไปเขาคิดกันอย่างนั้นนะนะมันเริ่มเปลี่ยนอย่างนี้ไง นะ บางทีเนี่ยด้วยการทำงานทำการบางทีพ่อลูกมีลูกสิบคนเนี่ย พ่อแม่ไปอยู่กับบ้านลูกคนสุดท้องคนเดียวเนี่ยโอ้ยทำไมมาอยู่กับฉันคนเดียวทำไมพี่ไม่มาดูแลบ้างเป็นภาระ อาตมาต้องคอยบอกเสมอว่าการที่เราได้เลี้ยงดูพ่อแม่ที่แก่ชรานั้นเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ ใครที่เคยดูแลพ่อแม่จนกระทั่งเสียชีวิตในอ้อมกอดเนี่ย เราจะมีความคิดว่าโอ้เรานี่ ได้บุญอันยิ่งใหญ่กันเราได้ปลด หนี้บุญคุณเราได้ทำหน้าที่ของลูกอย่างสมบูรณ์เราได้ทำบุญที่ไม่มีคนอื่นทำได้ เราจะรู้สึกอย่างนั้นอยู่ถ้าหากว่าเราดูแลแม่จนกระทั่งว่าท่านตายในอ้อมกอดของเรา นะ แต่ถ้าคนไม่เคยไม่เคยทำก็ไม่เคยจะรู้ ก็มักจะคิดว่าเป็นภาระ นะซึ่งคอยบอกเสมอว่าเป็นบุญเป็นบุญ ที่ดูแลพ่อแม่เป็นบุญบางคนดูแลสิบปีบางคนดูแลห้าหกปี อะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งสำคัญที่มันเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นโลกเปลี่ยนเรา ต้องพยายามเปลี่ยนและปรับให้ถูกต้องและให้ถูกธรรมให้ถูกศีลด้วย อย่าว่าแต่ว่าปัจจุบันเลยโยมแม้กระทั่งบางที่สมัยก่อนก็ยังยังคิดว่า พ่อแม่ที่อยู่บ้านเนี่ยเป็นภาระก็มีนะ พุทธเจ้าทรงตรัสไว้ในตากละชาดก พระองค์ทรงตรัสบอกว่า มันมีเหตุที่เกิดขึ้นในเมืองสาวัตถีนั่นแหละ นะตรงนี้อาตมาไม่เล่าเล่าตรงที่ว่าที่พระเจ้าทรงตรัสชาชาดกเป็นเรื่องเดียวกันมันคล้ายกัน ก็คือ มี พ่อแก่ชราแล้วก็มีลูกชายคนหนึ่ง ลูกชายคนนี้แกก็ทำงานงกงเงินเนี่ยแล้วพ่อก็สงสารลูกก็เลยหาเมียมาให้อยู่ ช่วยกันทำมาหากิน อยู่ต่อมาต่อมาสะใภ้เกิดไม่ชอบ สาพ่อสามี พอพ่อสามีไปทำงานกลับมาก็หาเรื่องใส่ร้ายพ่อสามีจะว่าทำแก้วแตกทำจานแตก บ้วนน้ำลายอิเลเคขะ พอสามีกลับมาก็ฟ้องฟ้องฟ้องว่าพ่อพี่เนี่ยงกเงินหลงแล้วทำอะไรก็ไม่รู้ถุยน้ำลาย อะไรต่างๆแล้วก็เพชรทูลทุกคืนทุกคืนอยู่ จนกระทั่งว่า เคลิ้ม นะเคลิ้มเคลิ้มเชื่อเมีย เพราะเมียพูดกรอกหูทุกคืนน่ะเคลิ้มแล้วสุดท้ายก็บอกว่า พ่อพี่เอาไว้ไม่ได้แล้วจะต้องเอาไปทิ้งแล้ว มาเป็นภาระต้องไปทิ้งต้องไปฆ่าแล้ว ขนาดนั้นโยมเคลิ้มจนกระทั่งเชื่อเมีย ให้เอาไปฆ่าก็ยอมทำยังไงเดี๋ยวชาวบ้านเขาจะว่าอย่างนี้สิพี่ ก็ทำเป็นว่าบอกพ่อว่าไปตามหนี้พาพ่อขึ้นเกวียนไปด้วยไปตามหนี้ที่ไกลแล้วพาเข้าป่าช้าฆ่าหมก ฝังหลุมฝัง ฝังเลย นะก็คุยอย่างนี้เพราะไอ้ลูกชายก็ยอม เชื่อเมียก็เรียกว่าหลงตัวลืมตายหลงกายหลงแก่หลงผัวหลงเมียลืมพ่อลืมแม่ก็วางแผนเรียบร้อยพรุ่งเช้าจะไประหว่างที่คุยกันนั้นมีบุคคลที่สามได้ยินอยู่ คนนั้นคือลูกอายุเจ็ดขวบ ได้ยิน คิดในใจว่าตายแล้วพ่อ จะหานรกซะแล้วเนี่ย ฆ่าแม่นะฆ่าพ่อจะหานรกซะแล้วเนี่ย ทำไงดีนะพรุ่งเช้าก็เลยอ้อนวอนขอไปกับพ่อด้วย ไปด้วยอยู่ มาพาไปจนกระทั่งเข้าไปถึงป่าช้า ลงจากเกวียนก็ไปขุดหลุมนะขุดหลุมขุดขุดลูกชายก็เข้าไปถามบอกพ่อ ในป่านี้ที่พ่อขุดเนี่ยมันไม่มีเผือกไม่มีมันไม่มีกลอย แล้วพ่อจะขุดหาอะไร นี่คือ คาถาที่เขาตั้งไว้พุทธเจ้าทรงตรัส พ่อในป่าเนี้ยไม่มีเผือกไม่มีมันไม่มีกลอยแล้วพ่อมาขุดทำไม คุณเอาอะไร พ่อก็ตอบลูกชายว่า ลูกเอ้ยพ่อตาของเจ้าเนี่ย ปู่ของเจ้าเนี่ยอยู่เป็นภาระ เพราะฉะนั้นเอามาฝังเราหลงหลุมเถอะอะไรประมาณนั้นพูดอย่างไม่อายเลยพูดอย่างไม่อายเพราะว่าหลงเมียนะ ลูกชายก็เลยลูกชายคือพบพระโพธิสัตว์โยมคือพุทธเจ้า ก็บอกว่าพ่อ พ่อหานรกแล้วนะทำอย่างเงี้ย เนี่ยพ่อฆ่า ฆ่าพ่อของพ่อเนี่ยเป็นบาปหนักนะ พ่อหานรกแล้วนะ พออธิบายให้ฟังเท่านั้นโอ้โห สว่างวาบเลยโยม นะ ว่าลูกชายสอนสว่างวาบเลยสำนึกเลยว่าโอ้เราเราทำอะไรลงไปเนี่ย เราทำอะไรลงไป นะก็เกิดความสำนึกแล้วก็เสียใจว่าเราไม่น่าไปหลงเมียเลย ก็เลย กอดพ่อขอขมาแล้วก็พาพ่อกลับ พอพาพ่อกลับมาฝ่ายเมียก็ดีใจนึกว่าคงจะกลับกันมาแค่สองคนคงจะเอา เอ่อพ่อตาเนี่ยไป ฝังเรียบร้อยแล้วที่ไหนได้พอประตูเกวียนประตูเกวียนเปิดเท่านั้นแหละเห็นพ่ออยู่ก็ด่าว่าใหญ่ ทำอย่างนี้ได้ยังไงเอาภาระกลับมาทำไมอะไรสุดท้าย สามีก็เกิด อะไรอะคือเข้าใจแล้วก็ด่าหญิงถอยอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่างเธออยู่เอาไปบ้านนี้ไปต้อนรับคนที่ชั่วช้าอย่างเธอ นะก็เลยไล่ออกไปลากออกไปนอกบ้านเลยไล่เลย ทีนี้ก็อยู่กับพ่อเอาพ่อมาอาบน้ำแรงต่างหุงข้าวปลาให้พ่อก็กินกับพ่อกับลูกชายกินด้วยกันสามคน แล้วพระโพธิสัตว์มาถึงก็เด็กก็เจ็ดขวบนะโยมนะ พระพุทธเจ้าเนี่ยคือองค์เราของเรานี่แหละก็บอกว่าถ้าอย่างนี้นี่ แม่คงจะไม่สำนึกแน่ๆเลยทำยังไงดี บอกพ่อประกาศข่าวแล้วพ่อจะมีแม่ใหม่ พ่อจะมีเมียใหม่เดี๋ยวแม่ต้องกลับมา ตอนนั้นแหละพอประกาศข่าวว่าจะมีสามีสามีภรรยาใหม่ตอนนั้นแหละ ฝ่ายผู้หญิงคนนั้นก็เลยโลกกลับมามากราบขอเข้ามานะก็จบลงด้วยดีแล้วเรื่องนี้คือพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเธอสองคนเนี่ยก็คือเนี่ยแหละที่เกิดขึ้นในปัจจุบันมันมีเหตุการณ์ปัจจุบันเกิดขึ้นในเมืองสาวัตถีแหละ นะแต่ว่าส่วนเด็กคนนั้นเจ็ดขวบคือเราตถาคตนั่นเอง เพราะฉะนั้นนี่คือ เป็นสิ่งที่ มันมีปรากฏขึ้น แล้วก็จะมีต่อไปเรื่อยๆทุกยุคทุกสมัยถ้าหากว่า ความกตัญญู การซาบซึ้งในคุณงามความดีของบุปการีมันน้อยลงไปเรื่อยๆมันก็จะค่อยๆเกิดขึ้นแล้วมันก็ให้ทุกข์กับคนที่ทำอย่างนี้อยู่ แล้วก็เป็นตัวอย่างให้กับหลานให้กับเหลนต่อไปเรื่อยๆว่าเนี่ยความกตัญญูก็จะจางหายไป มีผู้ได้เล่าถึงว่ามี วิทยาลัยแห่งหนึ่งที่แคลิฟอร์เนียอยู่ ได้ทำการวิจัย นะได้ทำการวิจัยศาสตราจารย์สองคนทำการวิจัยเรื่องของการซาบซึ้งต่อคุณงามความดีต่อความกตัญญูเนี่ย เขาแบ่งนักศึกษาเป็นสามกลุ่ม แบ่งนักศึกษาเป็นสามกลุ่มนะ และนักศึกษาสามกลุ่มเนี่ยบันทึกประจำวัน คนกลุ่มหนึ่งนั้นบันทึกในเรื่องที่ไม่ดีอยู่ นะเรื่องที่ไม่ดีห้าเรื่องห้าเรื่อง หกเดือนเนี่ยจะ มาพิสูจน์จะมาตรวจ ให้นักศึกษากลุ่มเนี่ย บันทึกแต่เรื่องที่ไม่ดีที่ไม่ชอบที่อะไรก็แล้วแต่ที่เห็นแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันละห้าเรื่อง จึงเรียกว่า negative thinking ก็คือ คิดในเรื่องที่มันด้านลบอ่ะ นะ อีกกลุ่มหนึ่ง ให้เขียนแต่เรื่องดีๆห้าเรื่อง positive thinking เขียนแต่เรื่องดีๆเนี่ยห้าเรื่องทุกวัน อีกคนเนี่ยก็เขียนเรื่องปกติธรรมดารูทีนธรรมดากิจวัตรประจำวันธรรมดาตื่นเช้าขึ้นมาเข้าห้องน้ำทำนู่นทำนี่ ผลปรากฏว่าโยม สองเดือนสามเดือนผ่านไปมีผลแตกต่าง แตกต่างก็คือว่านักศึกษากลุ่มที่เขียนแต่เรื่องร้ายๆห้าเรื่องทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ย เหมือนกับว่าใจเนี่ยมันมันรับ แต่เรื่องที่ไม่ดีทุกวันทุกวันผลปรากฏว่านักศึกษากลุ่มนี้เนี่ย มีสีหน้าเศร้าหมอง จิตใจห่อเหี่ยว โรคซึมเศร้านะ แล้วใครเข้าใกล้ก็จะ มีแต่เรื่องร้ายๆอ่ะ ที่จะพูดที่จะเล่า เพราะว่าอะไรเขา negative thinking ก็คิดด้านลบ แต่ว่านักศึกษาอีกกลุ่มหนึ่งนั้นคิดด้านบวก ก็มีลักษณะกระปี้กระเป๋าหน้าตาแจ่มใสสดชื่นออกกำลังกายไปวิ่งไป เสวนาไปพูดคุยปฏิสัมพันธ์กับอะไรต่างๆมากมาย happy ส่วนกลุ่มสามก็ปกติ นี่คืออะไร ก็คือว่า ถ้าหากว่าเราซาบซึ้งในสิ่งที่มัน ร้ายๆอยู่ หรือว่าเอาสิ่งร้ายๆเข้าสู่ใจของเราทุกวัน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 นะ นะ ใจของเราก็จะกลายเหมือนกองขยะเดี๋ยวนี้คนเดี๋ยวนี้เป็นโรคเกี่ยวกับจิตเยอะๆอยู่ โรคซึมเศร้า โรคซึมเศร้า บางทีมันมีปัญหาความทุกข์แล้วหาทางออกไม่ได้ครั้งหนึ่งมีลูกศิษย์โทรมาหาอาตมาเป็นโรคซึมเศร้าต้องไปหาหมอ ต้องกินยาหมอเนี่ย สามปีหรือสองปีนี่แหละ นะก็โทรมาก็คุยอาตมาก็อธิบายให้ฟัง เกี่ยวเรื่องของปัญหาบางอย่างที่เขาแก้ไขไม่ได้แล้วก็วนลูปความคิดอ่ะวนลูปอย่างนั้นอ่ะ นะฉันผิดฉันไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ตลอด สุดท้ายก็ไม่เป็นไรไปหาหมอ หมอบอกคุณเป็นโรคซึมเศร้าต้องพึ่งยาแล้ว นะ ซึ่งซึ่งอาตมาเคยเล่าที่แก่งกระจานเรดิโออยู่เรื่องนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือคืออะไรก็คือว่า ถ้าเราเปิดใจของเรารับในสิ่งที่มันถูกต้องดีงามที่มันซาบซึ้งอยู่ เหมือนเรากินอาหารนี่แหละถ้าเรากินอาหารที่มันไม่ดีเนี่ยร่างกายเราก็แย่ใช่ไหม ถ้าเรารับสิ่งที่ไม่ดีก็สู่จิตใจของเราจิตใจของเราก็พัง ประมาณสองวันที่ผ่านมาใครดูข่าวคงจะทราบเติมน้ำมันอยู่ เติมน้ำมันผสมน้ำจากปั๊มแห่งหนึ่งวิ่งออกจากปั๊มน้ำมันได้ไม่กี่นาทีเครื่องหยุด ต้องเอาเอาช่างเนี่ยมาลากรถไปอู่แล้วเครื่องพัง เพราะว่าน้ำนั้นเจือด้วยน้ำไอ้น้ำน้ำมันเจือด้วยน้ำฉะนั้นถ้าหากว่าร่างกายของเราเราเอาอะไรที่มันไม่ดีเข้าไปใช่ไหมมันก็ทำให้ร่างกายของเราแย่ใจของเราก็เหมือนกันอยู่ ถ้าเรารับสิ่งที่มันไม่ดีไม่ดีไม่ดีมันก็แย่ นะ เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามที่จะเปิดใจรับในสิ่งที่มันดีๆไอ้ไม่ดีที่มันก็พยายามปล่อยวางอยู่ ปล่อยวางปล่อยวางอย่าให้มันมันมาหมักหมมอยู่ในใจของเรา ฉะนั้นการที่เราได้มี การแสดงความกตัญญูกตเวทีการซาบซึ้งต่อความดีของคนอื่น ความดีของพ่อของแม่ นะแล้วเราก็เล่าให้คนอื่นฟังแล้วก็เป็นตัวอย่างให้กับคนอื่นเนี่ยอยู่กับความดีงามอย่างนี้ ท่านเรียกว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ นอกจากความกตัญญูต่อพ่อต่อแม่แล้วเนี่ยครูบาอาจารย์ด้วย ตลอดถึงคนที่มีคุณต่อเราด้วย ตลอดถึงคนที่ให้เรายืมเงินด้วย <laughs> เดี๋ยวนี้เป็นปัญหาโลกแตก นะยืมเงินนี่แหละพอยืมเงินแล้ว พอไม่ใช้คืนก็มีปัญหากันใช่ไหมบางทีบางคนก็ตัดใจไม่ให้ยืมเลย นะจริงๆเราควรจะซาบซึ้งว่าเออเขาให้เรายืมเงินเนี่ยน่าจะ เขาเป็นเป็นบุญคุณต่อเรานะบางคนก็เฉยๆ ไม่หนีไม่มีไม่จ่าย อยากได้ฟ้องเอาอะไรประมาณนั้น จริงๆควรจะมีความซาบซึ้งเขาอุตส่าห์ช่วยเหลือเรานะ อะไรประมาณนี้นะเพราะฉะนั้น ในสิ่งที่เรียกว่าเป็นความกตัญญูกตเวทีเนี่ย เป็น ธรรมะที่เราควรต้องรักษาอยู่ อย่างเช่นกรณีมีโยมมิถามอาตมาว่า พอเวลาเผาศพพ่อแม่แล้วเนี่ย บางคนเนี่ย มักจะเชื่อตามพวกดารงดาราเอากระดูกพ่อแม่ไปลอยอังคาร นะไปลอยอังคารในความหมายการลอยคืออะไรต้องมาซึ่งมาอธิบายในคือวิยุอยู่ว่าการลอยอังคารคือการปล่อยแบบว่าไม่ต้องเถียงกันแล้วในชาตินี้ปล่อยลอยไปเลยของที่เป็นเสนียดจันไรของที่มันไม่ดีเราจะปล่อยลอยน้ำไปเลย ใครที่เรียนคาถาอาคมแล้วต้องการไม่ต้องการวิชานี้แล้วเนี่ย ทิ้งลงน้ำเลย นะ ซึ่งอาตมาเคยบอกเพื่อนเพื่อนแกก็ทำพิธีของแกเขียนคาถาที่แกเรียนจากครูบาอาจารย์ที่คิดว่ามันไม่ดีนะแกโยนทิ้งลงน้ำไป นั่นคือของที่มันไม่ดีแต่ว่ากระดูกพ่อแม่ไม่ควรจะไปลอยอังคาร ไม่ควรจะไปปล่อยลอยอังคารแต่ว่าเราเอาไว้ที่นี่เพื่ออะไรเพื่อที่จะแสดงความกตัญญูให้ลูกเห็นว่าฉันเพิ่งเป็นแม่ไอ้ฉันเป็นลูกกตัญญูต่อ พ่อแม่นะ ทำบุญครบรอบทำบุญวันสงกรานต์ด้วยอะไรก็แล้วแต่ลูกก็จะเห็นอยู่หลานก็จะเห็นว่าเออพ่อแม่ของเรานะยังนึกถึงปู่นึกถึงย่านึกถึงทวดนึกถึงตานึกถึงยายอยู่ นะฉันเองก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นตรงนี้อาตมาลืมพูดไปนิดหนึ่งเรื่องของตักกราชชาดกนี่ ลูกชายเนี่ยไฮไลท์สำคัญนะลูกชายขอเสียมพ่อมาขุดด้วย ขุดหลุมด้วยเอ้า ทำไมขุดหลุมทำไมอ่ะ ก็พ่อเนี่ยขุดหลุมจะฝัง จะฝัง เอ่อจะฝังปู่ได้ ผมก็เตรียมหลุมไว้พ่อเหมือนกัน ถ้าพ่อแก่แล้วเนี่ยผมก็จะเอาพ่อมาฝังที่นี่เหมือนกันนี่แหละคือสิ่งทำให้พ่อช็อก และคิดว่าเด็กไร้เดียงสาพูดได้ขนาดนี้เยอะเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่พ่อแม่ทำกับปู่ย่าตายาย ล้วนแต่ออสโมซิสซึมซาบอยู่ใน ลูกหลานทั้งสิ้นเลย นะฉะนั้นการที่เราได้แสดงความกตัญญูกตเวทีให้ปรากฏนั้นคือสิ่งที่สำคัญที่เราทำเองแล้วเราก็มีความสุข เราก็มีความรู้สึกว่าเป็นความเป็นบุญกุศลที่เราได้กระทำลูกเห็นลูกก็มีตัวอย่างมีเยี่ยงอย่างหลานเห็นหลานก็มีตัวอย่างเยี่ยงอย่างแล้วความกตัญญูนี้ก็จะอยู่ในสังคม ทำให้ตระกูลของเราครอบครัวของเรานั้นมั่นคงเป็นปึกเป็นแผ่นเจริญยั่งยืนต่อไปเพราะฉะนั้น ความกตัญญูนั้นนะ ปุริสภูมิยังกตัญญูกตเวทิตาความกตัญญูนั้น เป็นพื้นของคนดีเพราะฉะนั้นวันนี้อาตมาภาพได้ ปรารภธรรมนำเรื่องราวของความกตัญญูกตเวทีมา เพื่อที่จะอนุโมทนาแล้วก็ให้กำลังใจกับทางท่านเจ้าภาพที่ได้นิมนต์พระสงฆ์มา ปรารภธรรมแล้วก็มา สวด อภิธรรมในแต่ละค่ำคืนแล้วก็มาสวดอนัตตลกนสูตรในค่ำคืนสุดท้ายนี้แสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทีแล้วธรรมะที่ทางท่านเจ้าภาพได้นิมนต์พระมาอธิบายนี้ก็จะเป็นปฏิภรณ์ ให้กับท่านทั้งหลายที่ฟังแล้วมีธรรมะสวนิสงส์มีปัญญามีความฉลาดเจริญยิ่ง ในชีวิตอาชีพหน้าที่การงานและขอบุญทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นจงเป็นปฏิภรณ์จงจงถึงแก่คุณพ่อฉ่อง พูดเพราะให้อนุโมทนากุศลมีสุคติภพเป็นที่ไป อาตมาภาพใช้เวลาในการปรารภธรรมพอสมควรแก่เวลาขอเจริญพร